บ่น่าเชื่อบักดอกบักสีหวดจะหอมปานนี้นะครับ ปกติเคยมาเก็บกินแต่ตอนที่มันสุกเนาะ อันนี้ตื่นมาฉี่ประมาณตีสามตีสี่นี่หอมเลยนะครับผม หอมชื่นใจเลย หอมแบบหอมแบบหอมหวานหวานนะหอม หอมแบบไม่น่าเบื่ออะไรประมาณนี้เนาะ นี่คือต้นบักสีหวดครับผม ออกดอกปักงามเลยครับ ต้นบักใหญ่เลย หวานเทเด้ต้นนี้ ปีที่แล้วลงคลิปให้เบิ่งอยู่ นี่อีกประมาณจัก สองเดือนก็น่าจะสุกคือกันแหละนี่กำลังดอกบานนะครับ ดูชอบบ่ชอบก็แม่งขนาดแม่งก็ยังมาตอมเป็นแถวเลยครับ ทั้งผึ้งทั้ง อันนี้ บ่แม่นผึ้งเด้อครับนี่อันนี้ตัวแสบเลยตอดเจ็บเลยเนี่ย นั่นพวกผึ้งพวกแม่งพวกแตนหลายๆอย่างก็มาตอมกันเป็นแถวเลย ครับ หอมครับเดินกินกาแฟยามเช้ากันถ้าบ่มีไก่กวนก็นั่งกินหม้องนี้ก็หอมก็ครับผม